House of Car Phuket สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลแตงนะคะ วันนี้นะคะแตงจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับเจ้า Nissan March คันนี้นะคะ เป็นรถคันเล็กๆกระทัดรัดมากเลยค่ะ ส่วนเจ้ารถคันนี้เขามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามชมแล้วก็มาดูรอบๆคันกันก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวแตงจะพาไปดูรอบๆคันของเจ้า Nissan March เครื่อง 1.2 E Auto คันนี้นะคะ รถคันนี้มาด้วยราคา 199,000 บาทค่ะ เป็นรถปี 2011 นะคะ เป็นรถคันเล็กๆ มาพร้อมกับสีขาวค่ะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ ออกแบบมาให้ดูทันสมัยนะคะ หน้าตาของกุญแจรถคันนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทค่ะ มีปุ่มเปิดรถ ล็อกรถ และเปิดฝากระโปรงหลังค่ะ เรามาดูด้านในห้องโดยสารด้านหน้ากันนะคะ และห้องโดยสารด้านหลังค่ะ ออกแบบด้านในมาด้วยนะคะ สีดำซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ การสตาร์ทรถนะคะ เสียบกุญแจเหยียบเบรกบิดกุญแจสตาร์ทรถได้เลยค่ะ มาดูหน้าจอตรงนี้กันนะคะ วงกลมทางด้านซ้ายมือเป็นเข็มวัดรอบเครื่อง ส่วนตรงกลางจะเป็นเข็มวัดความเร็ว และถัดมาจะเป็นที่บอกปริมาณน้ำมันและเลขไมล์ค่ะ ด้านทางด้านซ้ายมือเป็นก้านปัดน้ำฝน ก้านทางด้านขวามือเป็นก้านเปิดไฟเลี้ยวซ้ายและขวาค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างค่ะ ทางด้านซ้ายและด้านขวา และตรงนี้จะเป็นปุ่มล็อกกระจกค่ะ ถัดมาจะเป็นปุ่มล็อกประตูรถนะคะ และถัดมาตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดกระจกด้านข้างทั้ง4ด้านค่ะ เป็นกระจกแบบไฟฟ้านะคะ นี่ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นคอนโซลกลางค่ะ ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉิน ถัดมาตรงนี้นะคะจะเป็นเครื่องเล่น DVD แล้วก็ FM หรือ AM ค่ะ สามารถปรับเครื่องเสียงตรงนี้ได้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตามใจชอบเลยนะคะ และถัดมาตรงนี้นะคะ วงกลมแรกนะคะก็จะเป็น วงกลมปรับระดับพัดลมแอร์ค่ะ และถัดมาตรงนี้จะเป็นที่ปรับการกระจายของแอร์ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นการปรับระดับความเย็นของแอร์ค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะ รถคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ลูกค้าสามารถปรับระดับของเกียร์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเบรกมือค่ะ ดึงขึ้นกดลงนะคะ บริเวณด้านในนะคะ ออกแบบมาด้วยสีดำซะส่วนใหญ่นะคะ เบาะหุ้มมาเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นออกสีดำกึ่งๆสีน้ำเงินหน่อยๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงห้องเครื่องค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เปิดถังน้ำมันค่ะ หน้าตาห้องเครื่องของเจ้า Nissan March คันนี้ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันนะคะ รถคันนี้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงแก๊สโซฮอล์ค่ะ และรองรับ E20 ด้วย ปิดแล้วก็กดลงไป ส่วนฝากระโปรงหลังสามารถเปิดจากด้านหลังได้เลยค่ะ เป็นที่เก็บสัมภาระและก็มียางอะไหล่พร้อมอุปกรณ์ประจำรถนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแนะนำให้รู้จักกับเจ้า Nissan March รถจิ๋วคันนี้นะคะ
โอเคนะคะสำหรับวันนี้แตงก็ขอจบคลิปวิดีโอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับเจ้ารถเล็กกระทัดรัดคันจิ๋วคันนี้นะคะ ก็คือเจ้า Nissan March นั่นเองค่ะ และแตงจะมีคลิปไหนมาให้ทุกคนติดตามชมนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะทางเพจช่อง YouTube หรือว่าเพจ Facebook นะคะ ของ House of Car Phuket ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ
หากสนใจจะดูรถเข้ามาดูได้ที่ House of Car Phuket ได้เลย